สรุปผลการแข่งขันศึกมวยไทยเจ็ดสีครับวันอาทิตย์ที่25มีนาคม2566เวทีมวยช่องเจ็ดสีคู่ที่หครับคู่นี้วันผู้ใหญ่โจ้นเนินทรายไก่ชนแพ้ฟาวยกที่4ให้กับเพชรโทเพชรส0 0หมครับหลังจากที่คณะก,กรรมการนั้นไปเช็ค VAR อีกรอบนะเอาจริงนะโอ้โหไม่น่าเลยคู่นี้พลิก21-25หหลังจากนั้นก็โอ้โหโดนไข่ครับแพ้ฟาวไปครับ แล้วก็มาถึงผู้ที่2ครับผู้ที่2กรังปีน้อยพิเคศนชัยมาไทยยิมครับแพ้คะแนนสิทธิชัยสอเดชพันธ์แบบขาดลอยเลยสิทธิชัยเก่งกว่าจริงๆครับ3ยกต่อแพง21มีจังหวะเข่าลอยมีจังหวะสาสตร์แข้งมีจังหวะหมัดมีจังหวะศอกครบเครื่องครับวันนี้เก่งมากๆเลยสำหรับทางสิทธิชัยครับนี่ครับเดี๋ยวดูสีหน้าค่าตาของทางสิทธิชัยครับนี่วันนี้มาเก่งนะสิทธิชัยแล้วก็มาถึงอีกหนึ่งคู่ครับคู่นี้รองกุเอกของรายการเพชรน้ำงามครับ เพชรน้ำงามเกียรติปัมิตรชนะคะแนนสตาง์ทองชอห้าพยักคู่นี้สนุกนะครับหมด4ยกใหม่ๆมีน้ำงินต่อ2 1นะแต่ว่าปล่อยตัวยก5มาแดงต่อ3 2ครบ5ายกแดงต่อ11บหนึแล้วก็แดงชนะไปนั่นเองครับแล้วก็มาถึงผลคู่เอกครับคู่เอกโฟกัสแอดสันปาตองครับแพ้คะแนนป้อมเพชรพีเคสัญชัยมวยไทยมืยย im, เอาจริงๆโฟกัสก็แรกๆนะ3ยกโฟกัสต่อแพงไม่แพงหรอครับก็ราคามันมาณ7-4แต่ว่าต่อออกมาดูดีพอสมควรเลยต่อห่างๆเลยแต่หลังจากนั้นครับ ป้อมเพชรแกมีทีเด็ดคือแข้งครับสาดแข้งขวาสาดแข้งขวาดูไม่แพ้โฟกัสนะครับโอ้โหจริงๆเกมบนเวทีโฟกัสเองก็จะเข้าบ้างไม่เข้าบ้านนะครับแต่ว่าป้อมเพชรมีจังหวะสาดแข้งขวาทีทีครับหมด5ยกเนี่ยป้อมเพชรต่อไปประมาณสัก11ได้ครับหลังจากนั้นครบยกกรรมการรวบรวมคะแนนชูมือให้กับป้อมเพชรเป็นฝ่ายชนะไปสรุปผลกันอีกทีสรุปดีๆกันอีก1รอบครับสรุปผลศึกมวยศจรรยสีคู่ที่1วันผู้ใหญ่ โ้เนินสายไก่ชนแพ้ฟาวยก4ี่เพชรโทรเพชร4 0 0 0 0คู่2กลางปีน้อยครับหรือว่าเจ้าพลายเงินพีเคสันชัยมวยไทยยิมแพ้คะแนนชิติชัยซอเดชพันคู่ที่3เพชรน้ำงามเกียรติปัทมิตรชนะคะแนนสตางทองชอห้าพยักษ์คู่ที่4โฟกัสแอดสันปาตองแพ้คะแนนป,ป้อมเพชรพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับและนี่ก็คือคลิปสรุปผลการแข่งขันในวันนี้ชอบใจกดไลค์เป็นกำลังใจทีมงานด้วยใครยังไม่ติดตามฝากกดติดตามเอาไว้ครับสรปุปผลการแข่งขันซึกมวยไทย7ดสีประจำสัปดาห์นี้ครับ